อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้พาพี่น้องมาแอล ที่มัสยิดหัวฝายนะครับเราจะไปร่วมงานเมาลิดนะครับ แน่นอนครับพี่น้องครับอิสลามก็มีคำสอนนะครับเกี่ยวกับ ผลบุญคุณค่านะครับในการเยี่ยมเยียนพี่น้องนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับ มุสลิมคนใดนะครับที่ไปเยี่ยมเยียนพี่น้องมุสลิมคนหนึ่งนะครับวันนี้คนหนึ่งไปแล้วนะครับตอนเช้าก็จะมีมาลิกัตนะครับมาขอพรที่เขาจนถึงตอนเย็นนะครับและหากเขาไปเยี่ยมพี่น้องของเขาในตอนเย็นนะครับมาลิกัตก็จะขอพรให้เขาจนกระทั่ง ถึงตอนเช้านะครับท้ายสุดครับก็จะได้สวรรค์เป็นการตอบแทนนะครับก็อันนี้ก็เพียงหนึ่งคำสอนนะครับที่กล่าวถึงผลบุญคุณค่าในการที่จะเดินทางมาเยี่ยมเยียนพี่น้องนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางเข้าสู่นะครับชุมชนบ้านหัวฝายนะครับเป็นชุมชนจีนขนาดใหญ่ชุมชนหนึ่งนะครับที่มีพี่น้องต่างศาสนิกนะครับพี่น้องมุสลิมอยู่ร่วมกันจะเป็นวัดไทยใหญ่นะครับวัดคนไทยใหญ่นะครับเราก็จะเห็นว่าการอยู่ร่วมกันในสังคม ในพื้นที่ในพื้นที่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับที่มีกันมาอย่างยาวนานนะครับไม่ใช่เพิ่งสร้างเพิ่งแปลงขึ้นมานะครับ ครับตอนนี้เราก็จะเข้าพื้นที่นะครับเขตที่จัดกิจกรรมจัดงานนะครับผมก็ครับเดี๋ยวก็ไป ดูบรรยากาศนะครับภายในงานมัสยิดนะครับว่าในมัสยิดนะครับมันมีกิจกรรมอย่างพ้องนะครับก็จะถึงหน้ามัสยิดแล้วนะครับผมก็ มาน้อยครับตัวกันมาถึงหน้ามัสยิดแล้วนะครับตัวกันมาเลยนะครับก็แวะเข้ามาเยี่ยมเยียนพี่น้องบนในมัสยิด นะครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะบริจาคนะครับสำหรับที่จะดูแลช่วยเหลือมัสยิดนะครับในกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าครูสอนศาสนาค่าอิหม่ามนะครับ เจ้าๆนะครับทางมัสยิดเปิ้นก็จะมีการเลี้ยงอาหารนะครับก็จะดูแลแขกที่มาจากทางไกลนะครับก็จะเป็นเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำกันที่อิ่มหนำสำราญก่อนนะครับเช้านี้ก็จะมีแกงอ่อมนะครับผัดผักกาดดองยูนานผัดผักนะครับแล้วก็มีต้มข้าวแป้งนะครับคือพี่น้องได้จิ้มกันลองต้องกันตอนเช้าๆนะครับผม อันนี้ก็ถนนในชุมชนนะครับก็เป็นบรรยากาศหนึ่งนะครับของชุมชนมุสลิมจีนนะครับทางหน้ามัสยิดนะครับก็จะเป็นตลาดนะครับเราจะแวะเข้าไปแอลกาดกันครับผม ข้าวแรมฟืนทอดนะครับโอ้โหลำเจ้านี้อร่อยมากครับผม ครับความท้าทายทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็รวมกันอยู่ที่ หน้ามัสยิดนะครับคือซื้อของช้อปปิ้งกันครับผมอันนี้เป็นห้องเปิ้นห้องขนมอย่าง
ขนมถ้วยฟูค่ะ
ขนมถ้วยฟูถ้าคนจีนเปิ้นห้องอย่าง
เผาเกา
เผาเกา
อืม
อ๋อ โอเค
เออ
เอออันนี้อย่างอันนี้รสจ้อง
ช่องค่ะรสช่อง
รสจ้องใส่น้ำอ้อย
จ้า
อันนี้เป็นข้าว
ใส่ใส่นี่
ข้าวอะไรวะข้าวหมาก ข้าวหมากอะ
ข้าวหมาลีด
ข้าวหมากรีดโอเคอย่าสักรอครับน้องที่มาค้าขายในนี้นะครับก็มาทั้งจากเชียงรายลำปาง ครับอันนี้ก็เป็นเส้นข้าวซอยนะครับขนมคนจีนนะครับเนาะ ขนมไก่ห่อ จิงจือนะครับเนาะ ครับบรรยากาศก็ เต็มไปด้วยร้านค้านะครับหัวฝายนี่ถือว่าเป็น พื้นที่ที่มีร้านค้าเยอะที่สุดเลยนะครับผม ก็ร้านค้าแน่นหนาแน่นหนักนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นประเภทอาหาร เครื่องเทศสมุนไพรของคนจีนนะครับมีพริกไทยดำ มีอาชาโกนะครับ อันนี้ก็เป็นประเภทผักดองนะครับนะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวจีน ปลานะครับผมเป็นพวกประเภทผักดอง ครับ อันนี้ขนมยูนานนะครับ ครับ
นะต้องขอมาขออภัยด้วย
ครับอันนี้ก็จะเป็น มัสยิดนะครับผม
นะเพราะว่าเราต้องทำตามกำหนดเวลาไม่งั้นเราจะเลี้ยงเราจะยืดยาวไปอีกนะครับเพราะนั้นเราเลี้ยงเท่า เท่านี้
เรามาอยู่ห้องครัวนะครับก็มีพี่น้องนะครับชาวบ้านมาช่วยกันหลวงกันหลายนะครับเนาะ ครับผมครับ แม่บ้านช่วยกันเนาะอันนี้ห่อข้าวเกรียบ ครับผม ภาพเราที่เห็นนะครับก็เป็นภาพสะท้อนนะครับของความสามัคคีในชุมชนในสังคมนะครับที่ยังมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่นะครับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับมาช่วยกันนะครับมีดคนละใบนะครับมาเพื่อจะก็หวังผลบุญจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นยำวุ้นเส้นจูนานนะครับซึ่งเป็นอาหารยอดฮิตประจำงานเลี้ยงของ งานเลี้ยงของมุสลิมจีนยูนานนะครับ อันนี้ก็เป็นแกงฮงตุ๋นนะครับแกงเนื้อยูนานนะครับ อันนี้ขาดไปได้นะครับกู้งานกู้งานนะครับจะขาดไปได้ครับก็ใส่มันอลูนะครับมันฝรั่งนะครับเนาะก็ใส่กับแกงจีนไปนะครับผม ก็พี่น้องครับเราก็จะเห็นว่าในสังคมชุมชน มุสลิมแถวรอบนอกนะครับก็ยังมีการอุดหนุนเกื้อกูลกันอยู่นะครับผมครับหลังจากพอเปิ้นกินเปิ้น ทานกันแล้วนะครับก็มาพอที่กูโบนะครับมารำลึกนึกถึงความตายสักน้อยนึงนะครับ ครับกูโบในพื้นที่อำเภอฝางนะครับเราก็จะเห็นนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะอยู่บนเชิงเขานะครับคือหลังติดเขานะครับหน้าก็ไม่ได้ติดน้ำเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นกูโบที่เป็นอัตลักษณ์หนึ่งของชาวมุสลิมจีน ยูนานนะครับก็จะฟังกันเป็นระดับขั้นบันไดครับพี่น้องครับอย่างที่เคยเล่านะครับว่าป้ายหน้าหลุมกูโบเนี่ยนะครับของพี่น้องมุสลิมจีนยูนานเองนะครับก็จะมีการบันทึกชื่อตระกูลของคนตายนะครับ มีลูกกี่คนมีหลานกี่คนนะครับก็จะถูกบันทึกไว้อยู่ในป้ายนี้นะครับทำให้รู้ถึงเรื่องของหลานนะครับเหลนโลนนะครับ ก็ขึ้นมาบนมัสยิดนะครับเพื่อกำลังแบ่งมรดกนบีกันนะครับอ่าเรื่องของความดีต่างๆนะครับ เรื่องของคำสอนที่มีคุณค่าในศาสนานะครับพอเห็นผู้ที่มีความสนใจนะครับที่จะมาฟังกันเรื่องราวของศาสนานะครับ ให้พี่น้องได้สัมผัสได้ซึมซับกับคำสอนนะครับ ได้รู้ว่าแบบอย่างนบีเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ มันก็เป็นความชัดเจนอย่างนี้นะครับ ที่แยกกันออกมาอย่างนี้นะครับเนาะ คนที่บ่พร้อมที่จะฟังก็มาเป็นอย่างนะครับนี่ก็มอบรางวัล มอบของสมนาคุณให้กับผู้บรรยายธรรมนะครับ คือเปิ่นได้ มีกำลังจิตกำลังใจนะครับ การทำงานศาสนาต่อไปนะครับผม ก็มีนักเรียนจบจะฮาฟิซนะครับ หกท่านนะครับสำหรับ ปีนี้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเด็กๆนะครับ ที่จบฮาฟิซในปีนี้ทุกคนนะครับสำหรับหกคนนะครับ ครับหลังจากเสร็จพิธีกรรมต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นการละหมาดการบรรยายศาสนานะครับก็ถึงเวลาต้องลาจากกันแล้วนะครับทางเจ้าภาพก็จัดอาหารเลี้ยงส่งนะครับ มื้อนี้ก็จะมีต้มปลาฟูนะครับเนาะก็จะมีต้มปลาฟูมีแกงฮงตุ๋นนะครับที่ตะกี้นะครับแล้วก็ไก่ต้มยำวุ้นเส้นข้าวเกรียบทอดนะครับแล้วก็มีผัดผักนะครับผม เป็นอาหารมื้อส่งต่อนะครับส่งเพื่อส่งกลับนะครับกับพี่น้องนะครับก็ถึงเวลานะครับมามีงานเลี้ยงใดที่บ่เลิกลานะครับภาษิตจีนประกอบกล่าวไว้อย่างนั้นนะครับคนเราพบกันก็เพื่อจากนะครับวันนี้ก็คงต้องลาพี่น้องด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์